โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันใน Warframe อีกครั้งนะครับ เล่นบ่อยจริงๆเลยเกมนี้ <laughs> โอ้วันนี้เราจะมาลองทำ Mastery Test นะครับ คือว่า Test เพื่อจะอัพ rank นั่นเอง rank ตอนนี้ของผมก็อยู่ 25กำลังจะขึ้น 26 ฮะ ซึ่งอันที่จริง Max Rank ปัจจุบันนี้น่าจะเกือบ 30 แหละ เนื่องจากผมไม่ค่อยได้เล่นเลย เรียกว่าไม่ได้เล่นเลยดีกว่าเป็นปี <laughs> แล้วเพิ่งกลับมาเล่นในช่วงหลังนี้เอง ก็เลยได้อยู่ประมาณนี้ ในส่วนของ mission นี้ผมไม่รู้รายละเอียดนะครับ ก็คือลองเข้ามาเล่นครั้งแรกเลย ก็ลองเอาไปซ่าไว้ก็รู้ว่าจะ
You're fast, Tenno, but are you nimble enough to capture each one of these mobile control points?
โอ้โอจะได้หรือ ไม่ ดูแล้วน่าจะเป็น คล้ายคล้ายๆ Capturing Tower แบบที่มีการเคลื่อนไหวฮะ Capture all point before time run out cap ทุกจุดก่อนจะหมดเวลานั่นเอง โอเคฮะ ก็อาจจะยากหน่อยฮะถ้าที่จริง ถ้าจะง่ายก็จะเอาโลคีหรือตัวที่มันมี speed run ที่ค่อนข้างสูงฮะมาใช้แทน นี่เอาเมซ่า <laughs> ตามนะฮะ หลุดช่วยแรกนี่หลุดรัวๆเลยครับ <laughs> โอเคโอเค แล้วก็วิ่ง capture ตามตัว tower นั่นไปครับ tower ตัวสีเขียว จุดนี้คือผมไม่รู้ครับ ผมก็โดดลงไปเลย <laughs> ก็นึกว่ามันจะเป็นช่วงที่มัน drop ลงมาโอเคโอเค cover ไว้ ก็จะมี progress ขึ้นด้านบนฮะ อยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่า ใช่ไหมตอนแรกเกือบได้แล้ว พอหลุดปั๊บหายไปเลยประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมา cap ใหม่นะครับ อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งฮะ cap ได้ไปแล้วหนึ่งในระหว่างที่เราไล่ capture ไปเนี่ย ก็จะมีศัตรูคอยมาก่อกวนฮะ ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่เอาเมซ่ามานะครับ มัน <laughs> eliminate ง่ายดี จังหวะที่พื้นมันว่างเนี่ยก็จะต้องกระโดด แล้วก็ทำ time ในการกระโดดช่องว่างให้ดีฮะโอเคก็ต้องไล่ cap ให้ครบทุกจุดครับ เนี่ยก็จะเป็นช่วงๆนะหันไปเปิด Peacemaker แล้วก็ <laughs> ตีใส่ครับ ใช้ความเร็วของเจเมซ่าให้เป็นประโยชน์นะฮะในการยิง แต่ศัตรูที่จริงเขาก็มาเรื่อยๆแหละ ก็เลยอาจจะเป็น Mastery Test ที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเหมาะกับเมซ่าเท่าไหร่ เนี่ย ปึ๊บจังหวะนี้ก็จะมีขึ้นแล้วก็ลงบ้างเนี่ย อันนี้น่าจะได้พอดี 6 7 8 9 โอเค got you one โอเคครับ ไปต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เว้นระยะก็ต้องกระโดดยาวหน่อย ใช้เทคนิคในการfly คลิกขวา ลอยค้างไว้ มันก็จะเพิ่ม จะลด gravity แรงโน้มถ่วงของตัวWarframe ลง นี่ลงไป พอเล่นคุณผู้ชมเล่นไปสักพักก็จะเริ่มพอจับทางได้แล้ว แล้วก่อนที่มันจะเปลี่ยนมุมหรือว่าเลี้ยวหักหลบ มันก็จะมีการหยุดชะลอนิดนึงนะฮะ จังหวะนั้นแล้วก็อาศัย ในการโจมตีศัตรูได้ อันนี้น่าจะเหลืออีก power สุดท้ายละ มันก็อย่างที่เห็นฮะ มาเยอะเป็นพิเศษ ไม่อยากให้เราผ่านไง แต่ผมแปลกใจตรงที่ปกติ Mastery Test นี่เขาจะ limit ใช้พวกเกียร์ ก็พวกยาเพิ่มพวก patch ที่มันเพิ่มเลือดเพิ่ม shield อะ
A formidable performance.
แต่ test นี้ ใช้ได้ปกติ
This test is now complete.
อะง่ายมาก เรียบร้อยไปครับ Silver Sage Mastery Test 26 ฮะ ก็ไม่ยากครับ ลองไปเล่นดูครับ ที่จริง ก่อนจะลง Begin Test จริงเนี่ย ก็ลอง practice ก่อนก็ได้ เขาก็จะมีให้เราซ้อมอยู่ ซึ่ง practice ได้รัวๆเลยหลายรอบเลย เล่นจนคล่องก่อนจะไปลงจริงก็ได้ แต่สำหรับใครที่อยากเล่นสดๆจบไปเลยเนี่ย ก็ Begin Test ไปเลยฮะ Reward ก็จะได้เป็นเพิ่ม loadout slot ของอาวุธ แล้วก็ limit max standing ฮะ release standing ของพวก ชนเผ่าต่างๆ เพิ่มเยอะขึ้น Daily Focus Limit ก็เพิ่ม Mod Capacity ก็เพิ่มได้แล้ว Void Trace เพิ่มมาด้วยอีก 50 point ฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Mastery Test Rank 26 ครับ ใน Warframe เพื่อนๆมีเทคนิคไหนที่มันพอจะพลิกแพลงหรือว่ามันดูง่ายกว่านี้ก็ลองมาแชร์กันได้ครับผม ครับ เราก็ได้ achievement มา complete ครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ บาย ฮู้ฮู้